สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทาง YouTube และผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เกษตรอินดี้ก็จะมาบอกวิธีการใส่ปุ๋ย 3 ระยะ กับทุเรียนปลูกใหม่ที่สวนของเกษตรอินดี้เนี่ย มีวิธีการใส่ยังไงครับ ว่าเริ่มใส่ตอนไหน ใส่ปุ๋ยอะไร ใส่เยอะแค่ไหน แล้วก็ใส่บ่อยแค่ไหนครับ ก็มารับชมกันในคลิปเลยครับ ระยะที่ 1 คือหลังจากปลูกทุเรียนครบ 1 เดือนครับ เราจะเริ่มใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมี สูตรก็ 635 ครับ ก็จะใส่ต้นละ 1 ช้อนแกงสำหรับทุเรียน ราคา 70 ถึง 200 บาท ถ้าราคา 250 บาทขึ้นไปเนี่ย ให้ผู้ชมทาง YouTube ใส่ 2 ช้อนแกงนะครับ ก็ใส่ทุกๆ 15 วัน เป็นเวลา 2 เดือน หรือนับจากเริ่มปลูกก็เป็น 3 เดือนนั่นเองครับ ระยะที่ 2 ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมี พร้อมกับปุ๋ยฉีดพ่นทางใบ พอเข้าเดือนที่ 4 เราก็จะเพิ่มปุ๋ยฉีดพ่นทางใบนั่นเองครับ จะฉีดปุ๋ยพ่นทางใบสลับกับการใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมี เช่น เราเริ่มใส่ปุ๋ยอินทรีย์เคมีวันที่ 1 และวันที่ 15 ของเดือน เราก็จะฉีดปุ๋ยพ่นทางใบ วันที่ 10 และวันที่ 20 ของเดือนประมาณนี้นะครับ ก็ นำไปปรับใช้ที่สวนของท่านเองเลยนะครับ ระยะที่ 3 เข้าสู่เดือนที่ 5 ของการปลูกทุเรียนครับ ก็จะเปลี่ยนจากปุ๋ยอินทรีย์เคมีมาเป็นปุ๋ยเคมี สูตร 1500 ซาลีเฟตนี่ครับ ผมแนะนำนะครับตัวนี้ใช้ได้ดีทีเดียวครับ ระยะการใส่หรือว่า ใส่เยอะแค่ไหนเนี่ยก็ใส่ทุกๆ 15 วันเหมือนเดิมครับ ต้นละ 1 ช้อนแกงก่อนนะครับ เริ่มเปลี่ยนปุ๋ยจากอินทรีย์เคมีมาเป็น เคมีเนี่ยไม่ใช่ใส่เยอะเลยนะครับ เดี๋ยวทุเรียนน็อกเอานะครับ ถ้าพูดตรงๆคือเดี๋ยวทุเรียนตายนะครับ หลังจากที่เปลี่ยนจากปุ๋ยอินทรีย์เคมีมาเป็นปุ๋ยเคมี ซาลิฟิตสูตร 1500 เนี่ยผมไม่ได้ฉีดปุ๋ยพ่นทางใบครับเพราะว่าผมจะสังเกตอาการของทุเรียนก่อน คือยังไม่อยากเร่งมากเกินไปครับ เดี๋ยวมันจะตายครับ ก็สูตรนี้หรือว่าขั้นตอนใส่ปุ๋ยแบบนี้ ผู้ชมทาง YouTube ก็สามารถ รับชมเรื่อยๆนะครับ ผมจะมาอัปเดตมาลงคลิปให้ดูเรื่อยๆว่าเราทำอย่างนี้แล้ว ทุเรียนจะสวยไหมหรือว่ามีอาการ ข้างเคียงหรือเปล่าครับผม ก่อนจบคลิปวันนี้ครับ ก็ฝากผู้ชมทาง YouTube กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ครับ คลิปหน้ามาอัปเดตทุเรียนครบ 50 วันหลังจากใส่ปุ๋ยเคมีสูตร 1500 เนี่ย ว่าทุเรียนจะสวยขนาดไหนครับ สวัสดีครับ